สวัสดีค่ะ พบกับครูเก๋ Fitbok Health Club ค่ะ วันนี้ครูเก๋ก็จะพามาเล่นก้นเล่นหลังส่วนล่างแล้วก็ต้นขาด้านในค่ะ ด้วยเครื่อง Abductor กับ Adductor ค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นวิธีที่ถูกต้องกันเลยค่ะ ก้าวเข้ามาในตัวเครื่องค่ะ จากนั้นวางเท้า ปรับเบาะ มือจับ ตัวปรับค่ะ แล้วก็หนีบเข้ามาหากันท่าแรกที่เราจะเล่นก็คือแยกขาออก เพราะฉะนั้นการ set up ท่าขาเราต้องแคบนะคะ จากนั้นเรานั่ง set up ท่าคือหลังตรง ขาเป็นฉากค่ะ มุมฉากทั้งหมด เราไม่จำเป็นจะต้องนั่งหลังชิดกับเบาะนะคะ เราดูที่ท่าเราว่าท่าเราถูกต้องหรือเปล่า จากนั้นมือจับที่ hand grip ค่ะอ่ะ ปรับน้ำหนัก เลือกน้ำหนักที่เบาไว้ก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆหยิบพินขึ้นมา แล้วก็เลือกน้ำหนักที่เพื่อนๆไหวได้เลยค่ะ แล้วก็สอดเข้าไป Abductor นะคะ กล้ามเนื้อที่ได้ก็จะเป็นก้นด้านข้าง หลังส่วนล่างค่ะ ให้เพื่อนๆจับที่ handle แล้วก็เก็บขาเข้ามาหากันค่ะ จากนั้นวาง set up ท่า แล้วก็แยกออก แยกขาออกหายใจออกค่ะ กลับมาหายใจเข้า โอเค ต่อไปเรามาดูมัดตรงข้ามกันนะคะ ก็คือต้นขาด้านใน เพื่อนๆกลับเบาะค่ะ ออกมาด้านนอก จากนั้น จับที่ handle เหมือนเดิมค่ะ ยกขึ้น แยกออก แล้วก็วางลง ยิ่งกว้างองศาก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็เอาขาหนีบเข้าหากัน หายใจออก หายใจเข้า อีกรอบหนึ่งค่ะ โอเค เมื่อเพื่อนๆเล่นครบเซตแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จับ handle ยกขึ้น จากนั้นก็เก็บเข้ามาสู่ท่าเริ่มต้นนะคะ จากนั้นก็ก้าวลงค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากออกกำลังกายท่าที่ถูกต้องค่ะ ก็สามารถมาเจอครูเก๋ได้ที่ Fitbok Health Club ชลบุรี สวัสดีค่ะ